ที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็สลดใจจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวคุณพ่อคนหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกชายเพราะเวลาเมาทีไรก็คลั่งอาละวาดแล้วครั้งล่าสุดเหลือจะทนเพราะว่าลูกชายจะทำร้ายแม่ของตัวเองพ่อเข้าไปห้ามปรากฏว่าลูกชายปรีจะเข้ามาทำร้ายพ่อสุดท้ายพ่อต้องสยบคลั่งด้วยการลั่นไกไป3นัดใส่ลูกชายลูกชายบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีได้รับแจ้งค่ะว่าในบ้านหลังหนึ่งนะอยู่ในตำบลดอนตาลอำเภอเมืองสุพรรณบุรีมีการยิงกันเกิดขึ้นพอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมดูนะบริเวณหน้าห้องนอนเนี่ยจะเห็นว่าคนเจ็บนอนจมกองเลือดแล้วเลือดเนี่ยเต็มพื้นบ้านเลยนะคะสำหรับนี่วุฒิเมธคือผู้ที่ถูกยิงนะคะอายุ30ปีค่ะถูกยิงเข้าบริเวณท้องทะลุหลัง1นัดใต้ราวนมซ้าย1นัดแล้วก็บริเวณแก้มทะลุคางอีก1นัดตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชทีนี้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือคุณพ่อชื่อว่านายจิรวัฒน์อายุ54ปีไม่ได้ไปไหนนะคะก็นั่งรอมอบตัวในขณะนั้นเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะสอบปากคำคุณพ่อเดี๋ยวลองดูช่วงวินาทีที่สอบปากคำก่อนค่ะ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเสียงอ่ะมันโวยวายโวยวายอยู่ในห้อง
อ๋อเสียง
กับในห้องแม่
ในห้องกับแม่
ครับในห้องแม่ผมก็เลยเปิดประตูเข้ามาเขาก็พอเห็นผมเขาก็ปีกมาหาผมที่ตรงนี้ครับครับ เพราะตอนแรกอะด่ากันไปแล้ว
คือปืนนี้เราพกอยู่กับตัวอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่า
ผมเอาที่ห้องเก็บของเพราะผมได้ยินเสียงโวยวายวายอยู่ผมก็เลยไปเอา
แต่เขาทำร้ายหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
แต่แม่เขาร้องไห้เลยนะ เสียงแม่เขา
มันเขาทำร้ายแม่ใช่ไหม
ครับ
พอเขาเดินเข้ามาเราก็ยิงเลย
เขาปีมาหาผม
แม่ก็คือเมียเราใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับแม่
คือเห็นแบบนี้คุณพ่อเสียใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าทางด้านคุณพ่อเองก็ยอมรับว่ายิงลูกจริงๆพยายามจะห้ามลูกชายเพราะว่าลูกชายจะไปทำร้ายแม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่มันเหลือจะทนกับพฤติกรรมของลูกชายแค่ทำร้ายลูกเนี่ยก็ว่าเสียใจแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าในระหว่างที่สอบปากคำคุณพ่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าลูกชายที่ถูกยิงเจ็บสาหัสก่อนหน้านี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วพอคุณพ่อรู้คุณพ่อร้องไห้หนักเลยค่ะ
สักครู่เนี่ยกี่โมงนะพี่โก เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสักครู่เนี่ยกี่โมงนะพี่โก
ผู้หญิงคน
ตอนนี้กี่โมงเนี่ย
ผู้หญิงยังอยู่กรุงเทพเรียน
เนี่ยโรงพยาบาลเพิ่งแจ้งมาตอน 3 ทุ่ม 40นะลูกเราเสียชีวิตแล้ว
แฟนเราอยู่ไหนเนี่ย
ไปที่ไปรถโรงพยาบาลไป
นั่งสบายๆก่อนมา
มียาดมป่ะพี่
เราดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรบ้างปะเนี่ย
ไม่วันนี้ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะ ลูกเราเสียชีวิตแล้วตอนนี้
เนี่ยแหละค่ะหัวอกคนเป็นพ่อใจแทบสลายเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการคุมตัวนายจิรวัฒน์นะคะคุณพ่อเนี่ยไปสอบสวนอย่างละเอียดที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีเห็นว่าทางด้านของทีมข่าวอมรินทร์ทีวีวันนี้นะคะเดินทางไปที่เกิดเหตุเจอแต่ญาติค่ะเพราะว่าเตรียมที่จะมาช่วยเก็บกวาดเช็ดถูบ้านนะคะแล้วก็ปฏิเสธในการให้สัมภาษณ์แต่ว่าทีมข่าวมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับซึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับชื่อว่าคุณเรวัตนะครับก็เล่าเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวนี้เนี่ยพื้นเพเนี่ยเป็นคนจังหวัดเลยนะแต่ว่าเขาพาครอบครัวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรีแล้วจริงๆเนี่ยสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยได้ประมาณสัก7 ปีแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเขายังเล่าเพิ่มเติมนะฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเคยมีประวัติก็คือจับน้องสาวตัวเองเนี่ยเป็นตัวประกันเพราะสาเหตุมาจากการเสพยาเสพติดด้วยและจริงๆเรื่องนี้เนี่ยถึงขั้นที่ตำรวจเนี่ยเคยเข้ามาระงับเหตุไปแล้วด้วยนะครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ยก็พาลูกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปบำบัดที่นครศรีธรรมราชจริงๆก็เพิ่งออกมาได้สักประมาณ1 ปีกว่าเท่านั้นแล้วก็บอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะช่วง 2 ทุ่มครึ่งตอนนั้นเนี่ยทราบเรื่องปุ๊บก็รีบมาที่เกิดเหตุภาพที่พบเนี่ยพ่อเนี่ยร้องไห้แทบขาดสติครับ
พอก็เป็นคนดีอะครับ แต่ก็ อันนี้ในครอบครัวก็ไม่ค่อยรู้นะครับแต่ก็เคยมีเรื่องที่ว่า พูดได้
พูดได้พี่ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาเคยจับน้องสาวเป็นตัวประกัน แล้วเขาก็พาไปบำบัดยาเสพติดอ่ะ เขาว่าเขาไม่ไหวจริงๆแบบสุดแล้ว
ล่าสุดนะคะทางด้านของพนักงานสอบสวนอนุญาตให้ประกันตัวนายจิรวัฒน์แล้วนะคะใช้หลักทรัพย์เงินสดจำนวน 300,000 บาทค่ะเพราะว่าให้เหตุผลว่าไม่มีความตั้งใจนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยมีอาการก็น่าจะเรื่องของเสพยาเสพติดเนี่ยแหละค่ะนี่เป็นช่วงจังหวะที่ทางด้านของนายจิรวัฒน์เดินออกมาจากห้องสอบสวนชั้น2ของสถานีตำรวจแล้วก็มีรถคันนี้มารอรับอยู่บริเวณด้านหลังสถานีตำรวจนักข่าวเนี่ยพยายามจะถามนะคะว่าสาเหตุอะไรยังไงมีคำหนึ่งที่คุณพ่อพูดออกมาด้วยดูคุณผู้ชมลองดูช่วงจังหวะตอนนี้แล้วกันค่ะ
ไอ้ที่เราทำไปเนี่ยเห็นว่าเหมือนแบบ
เฮีย
ลูกเขาติดยาหนักเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮียตอบนิดนึงเฮีย
ครับ
ขอข้อมูลนิดนึงเรา
ครับครับ
เครียดมานาน
ก็ติดหนักครับเขาติดยาหนัก
ขออนุญาตหน่อยนึงนะพี่
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวไปวัดเลยเหรอคะ
ก็คือตรงกันกับที่ทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงญาติๆก็พูดกันนะคะว่าทางด้านของผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมในเรื่องของการใช้สารเสพติดอีกด้วยนะคะซึ่งในเรื่องของคดีเนี่ยคุณพ่อก็โดนไปในเรื่องของฆ่าผู้อื่นนะคะส่วนในเรื่องของปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายค่ะ